เมื่อวานนี้
ค่ะ
ปรากฏการณ์สำคัญ ผมก็เชื่อนะว่าพลเอกประยุทธ์ ท่านคงมีเส้นทาง ซึ่ง ท่านก็จะน่าจะมี สิ่งที่ท่านอาจจะเป็นความหวังของความฝันของท่าน
ค่ะ
ซึ่ง ก็ต้องติดตามดูกันต่อแต่จุดที่ต้องตามกันต่อก็คือท่านพลเอกประวิตรใช่ไหม
ใช่
นี่ทีมงานช่วยนัดหมายหน่อยสิ อยากจะคุยกับพลเอกประวิตรอีกสักครั้งหนึ่งนะ
อา ใช่ๆๆใช่ค่ะ
ใช่ไหม จะเอาพลเอกประวิตรมาร้องเพลง หาไปเป็นสัญลักษณ์ของรายการนะจะบอกให้
จะมี ค่ะ
นี่ทีมงาน นัดพลเอกประวิตรหน่อยสิ
ค่ะ
อยากจะคุยจริงๆนะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมดูไม่ดูไม่สนใจผมจะคุย
อืม <chuckles>
ใช่ไหม เพราะ มันก็มีทฤษฎีสูตรการเมืองแบบนั้นนะ
ค่ะ
ถ้าเกิดสวจะกลายเป็นปัจจัยตัดสิน
อืม
ถึงขนาดว่า ถ้าเขาไม่ผ่านนายกก็ไม่ได้ ตั้งแต่กรณีก้าวไกลเหรอไม่มีทาง ถ้าเป็นไปตามกระแสข่าวนะ เพื่อไทยเหรอ ก้าวไกลจะเป็นฝ่ายรัฐบาลอยู่ไหมถ้าเป็นรัฐบาลอยู่ด้วยกันไม่ เอา แล้วทำไปทำมา
อืม
มันมีชื่อพลเอกประวิตรอยู่เหมือนกันนะ
ค่ะ
ในกระแสข่าว แล้วพลเอกประวิตรก็ไม่ได้เป็นพรรคการเมืองที่ปฏิเสธแบบรวมไทยสร้างชาตินั้นน้องไป
ใช่รวมไทยสร้างชาตินี่ปฏิเสธชัดเจนใช่ไหมคะแต่ว่าพลังประชารัฐนี่แต่ว่าเมื่อวานร้อยเอกธรรมนัสก็ชัดอยู่ว่าไม่เสนอแคนดิเดตแข่ง
ครั้งนี้
ครั้งนี้
แต่ก็บอกไม่ใช่เหรอ ครั้งที่หนึ่งก็คือพรรคลำดับหนึ่ง
ครั้งที่2ก็พรรคลำดับ2ถ้ายังไม่ผ่านอีกก็ต้องพรรคลำดับ3 และ
ลำดับสามใครนะ
ภูมิใจไทย
พี่หนู
คุณอนุทินค่ะและลำดับ4พลังประชารัฐ
แต่จะไปถึงวันนั้นหรือไม่ไม่รู้ ท่านผู้ชม แต่เป็นสิ่งที่เราต้องอยากคุยน้องไว้ไม่อยากคุยกับพลเอกประวิตรเหรอ
อยากคุยค่ะ
ฮะ
อยากคุย
ใช่ไหม
ค่ะ
และท่านก็ติดค้างผมอยู่นะ คลิปเก่าไม่ได้บอก
<chuckles>
ก้าวข้ามความขัดแย้งไทม์ไลน์อ่ะ
ที่ท่านบอกว่าให้ท่านเป็นก่อนแล้วท่านจะมาบอก
ผมก็จะถามว่านี่ใกล้จะเป็นแล้วสมมติถ้าเกือบจะเป็นถ้าเกิดท่านยังไม่บอกนี่ท่าน มันไม่มีโอกาสบอกกันนะ
ค่ะ
เพราะท่านอาจจะไม่ได้เป็น หรือท่านอาจจะได้เป็นแล้วท่านเป็นนายกท่านก็อาจจะไม่บอก
ค่ะ
ก็คือไทม์ไลน์มันจะยังไง
ที่ว่าก้าวข้ามความขัดแย้งอะค่ะใช่ไหมคะท่านจะยังไงยังไงยังไง
นี่ หรือจะเอาคุณชัยวุฒิ
คุณชัยวุฒิ
คุณชัยวุฒิบังเอิญไม่ได้เป็นสส
ค่ะ
ช่วงนี้ว่างนะ ว่างใช่ไหม ว่างหรือเปล่า
คุณชัยวุฒิก็บอกว่าพลเอกประวิตรถ้าถามความเห็นคุณชัยวุฒิก็คือเหมาะที่สุดแล้วสำหรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ค่ะ
อะไรเขียนอะไรกันมา นี่ เราไม่ยอมคุณนายกต้องพิธา อะไรยังไงโอ้ไข่ต้ม คือความเห็นนี่มัน <laughs> อะไรกันสักนิดหนึ่งน้องไบร์ท พี่ใจโอกาสน้องจะได้เป็นต้นไปน้องไบร์ทไล่เลย ปฏิกิริยาเรามีทั้งสองทางเลยน้องไบร์ท
ค่ะ
ถ้าไปฟังจากแกนนำรวมไทยสร้างชาติ
อืม
และถ้าไปฟังจาก สมาชิกของก้าวไกล
อืม
หรือว่าเพื่อไทย อ่ะเราต้องนำเสนอเห็นนี่เป็น พี่ถือว่าเมื่อวานเป็นวันสำคัญวันหนึ่งนะ
ค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งบริหารประเทศมาถึง9ปีน้องไบร์ท
ท่านประกาศวางมือทางการเมือง
วางมือเอามือวางลงมา ลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคเลย
ค่ะใช่
รวมไทยสร้างชาติ นี่หลังจากอีกฝากฝั่งหนึ่งก็เย้ยตลอดเวลาทำไมไม่ประกาศทำไมไม่ประกาศใช่ไหม
เมื่อวานนี้ท่านประกาศเลย
พอประกาศปุ๊บแน่นอน พูดได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
คุณอมรัตน์อ่ะ
อ๋อคุณอมรัตน์เดี๋ยวหาสคริปต์นิด
อมรัตน์นี่เป็นอดีตสสพรรคก้าวไกล
ค่ะ
เมื่อวานนี้
โอ้ย
บอกว่ายังไงน้องไบร์ท
เอา
บอกนะฮะ
ได้ค่ะ
พลเอกประยุทธ์คือตัวเล่น
ตัวเล่นที่หมดสภาพแล้วที่จะไปต่อค่ะบอบช้ำแล้วก็คุณอมรัตน์บอกว่าส่วนตัวเนี่ยไม่ได้คิดว่าพลเอกประยุทธ์ท่านจะมีอะไรซับซ้อนคือท่านก็หมดสภาพจากการเลือกตั้งที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการใช้ทรัพยากรของรัฐทุ่มเทมหาศาลแค่ไหนก็ได้มาเท่านี้คือในมุมคุณอมรัตน์มองว่าเข็นไปต่อไม่ได้แล้วก็เลยต้องเปลี่ยนตัวผู้เล่นก็คือเป็นผู้เล่นที่หมดสภาพ แล้วก็บอกจริงๆเนี่ยพลเอกประยุทธ์ท่านมีช่วงเวลาที่เหมาะสมกว่านี้ที่ท่านจะวางมือหลายครั้งหลายหน
จะหลอกกว่านี้ว่างั้นเถอะ
อย่างเช่นครบ8ปีแล้วอย่างเงี้ยท่านก็ไม่ควรดันทุรังมาตั้งพรรคการเมืองมาเป็นแคนดิเดตนายกคือมันมีเวลาที่เหมาะกว่านี้หลายกรรมหลายโอกาสตั้งแต่ปี 63 ใช้เครื่องมือทางกฎหมายใช้ยาแรงตลอดในการรักษาอำนาจเริ่มจากมาตรา 44 ต่อมาก็มาใช้พรกฉุกเฉินประคองอำนาจตัวเอง ประมาณนั้นนะคะก็คือคุณอมรัตน์ก็พูดประมาณว่าจริงๆน่าจะวางมือไปแล้วตั้งก่อนหน้านี้หลายรอบแล้วที่มีจังหวะที่วางได้
เอ๊ะมีผู้สมัครเพื่อไทยใครนะ
คุณอ๋อมสกาวใจ
ยังไงล่ะ
คุณอ๋อมสกาวใจก็โพสต์ประมาณว่า วางมือทางการเมืองก็ไม่ใช่ว่าวางมือแล้วก็ไปได้เลย
อ้าว
มันต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ทำด้วยเนี่ยประกาศวางมือแล้วยังไม่พอนะแต่ต้องสำนึกผิดและขอรับโทษกับการก่อกรรมที่ทำไว้ด้วยและย้ายบ้านซะ ย้ายบ้านซะเปลือง
อันนั้นไม่ใช่เรื่องนายกคุณอ๋อม อันนั้นเป็นบ้านประจำตำแหน่งอดีตผู้บัญชาการทหารบก
ใช่ใช่ค่ะใช่
ระเบียบคือระเบียบผู้กรณีผู้
เป็นอดีตผบ.
อดีตผู้บังคับบัญชา
ทบ.ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ย้ายบ้านซะเปลืองงบว่ะจะดีกว่าแค่วางมือ
ก็ไปแก้ระเบียบท่านเคยพูดเอาไว้
ท่านพูดก็ไปแก้ระเบียบมามันเป็นระเบียบ
อ่ะฟังสนับสนุนสิน้องใบ
ค่ะ
ต้องนำเสนอให้ครบถ้วนนะ
ก็มีทั้งคุณพีรพันธ์มีทั้งคุณเอกนัฏคุณเอกนัฏบอกว่าถือเป็นความภูมิใจที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตที่ผมได้มีโอกาสร่วมงานร่วมทุกข์ร่วมสุขกับท่านนายกประยุทธ์ถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาที่สั้นแต่ความประทับใจจะถูกจารึกไว้ในความทรงจำของผมตลอดไปผมขอเป็นตัวแทนสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติกราบขอบคุณที่ท่านได้อุทิศตัวทุ่มเททำงานให้กับประเทศชาติบ้านเมืองและได้ร่วมกันขับเคลื่อนงานการเมืองกับพรรคจนพรรคเรามีวันนี้มีต้นทุนทางการเมืองที่จะดำเนินงานการเมืองเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมทั้งปัจจุบันและอนาคต ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใดพรรคและผมยังคงไว้ซึ่งความศรัทธาในตัวท่านตลอดไป พรรครวมไทยสร้างชาติจะเดินหน้าสานต่อภารกิจงานการเมืองค่ะอุดมการณ์ปกป้องสถาบันหลักของประเทศชาติเป็นที่พึ่งให้ประชาชน
นี่ คนหนึ่งที่เจ็บปวดที่สุดก็คือคุณธนกร
ค่ะ
บางบุญชนะรัฐมนตรีสำนักนายกรัฐมนตรี ท่านผู้ชม อันนี้ต้องใช้คำว่าอย่างนั้นจริงๆจะไม่ขึ้นมาให้ดูจริงๆใช่ไหมข้อความ เมื่อวานนี้ก็โพสต์ ฉันไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆอะไร
เหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน
ทุกๆสิ่ง
ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมาด้วยกัน
ทุกๆนับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุด
แม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ
เวลา ยาวนะ ยาวนะไม่สั้นนะ ฮะ ไม่สั้นนะเพลงผิดไปสักนิดหนึ่งนะต้องไปเอาใหม่ซิ
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน
ทุกสิ่ง
ทุกๆสิ่ง
ทุกๆอย่างมาด้วยกัน
ทุกๆอย่างมาด้วยกัน
นับเป็นช่วงชีวิตที่ดี
ที่ดี
ที่
ที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลา
เวลาสั้นๆ
สั้นๆ ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ
เพราะเธอ คือท่านผู้ชมไม่ใช่น้องไบร์ทกับผมอยากร้องเพลง เราไม่สามารถจะเปิดคลิปได้เพราะเดี๋ยวจะปลิว
เราจะปลิว
มันจะมีอยู่เพลงหนึ่ง ฉันจะบินบินไปน้องไบร์ทเคยได้ยินไหม ถ้าเราเปิดเพลงนี้ก็จะกลายเป็นฉันจะปลิวปลิวไป ไม่ได้ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูไม่ต่อเนื่อง อันนี้เป็นเพลงอะไรนะ พี่ไก่สุธีแสงรีชนก็ร้องอยู่ท่อนหนึ่งใช่ไหมเพลงนี้เพลงอะไร
ฉันจะบิน
ไม่ใช่เพลงตะกี้สิ
บินไป
เวลาสั้นๆน่ะ
อ๋อเพลงของใครไม่รู้
ฮะ ใช่ไหม
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆ
น้องไบร์ทอย่าหำต้องมั่นใจในการร้องออกมาไม่งั้นวันหลังพี่ไม่ติดต่อแขกไปร่วมรายการปีนวยนายให้นะ
<laughs> ค่ะเอาอีกรอบหนึ่งเหรอคะ
นี่พี่กะว่าจะเชิญพลเอกประวิตรไปเปียโนนายนะ
ยินดีเลยค่ะ
พูดเล่นนะ พูดจริงเหรอ
ค่ะ
ฮะ อ่ะน้องไบรท์นี่
ค่ะ
มันเป็นวันสำคัญวันหนึ่งนะ
อืม
แน่นอนพลเอกประยุทธ์ก็เป็นคนหนึ่งซึ่งคนรักก็รักมาก
ค่ะ
คนไม่รักก็ไม่รัก
อืม
แล้วก็อย่างที่บอกไป ใครจะปฏิเสธอ่ะ อยู่มา 8-9 ปีน้องไบรท์
ค่ะ
ขณะที่หาเสียงในช่วงเวลาที่นั่นทุบหน้าอกดิ
<chuckles>
คือ รวมไทยสร้างชาติเนี่ยได้มาเพราะพลเอกประยุทธ์จริงๆนะ
ใช่
อันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยจริงๆอันนี้สมาชิกพรรคทุกคนต้องยกให้ท่านจริงๆน้องไบรท์
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
ปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยก็เป็นอันดับ2
ไม่ใช่อันดับสองไม่ใช่อันดับสองมันเพื่อไทย
ใช่ไหม เพื่อไทยอันดับ2
น่าจะอันดับสาม
ก้าวไกลอันดับ1เพื่อไทยอันดับ2แล้วก็รวมไทยสร้างชาติใช่
อันดับสาม อันดับสามอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
นี่เพราะฉะนั้น
ค่ะ
มันก็เป็นมุมมองอย่างนี้
ค่ะ
ไหน ขอดูสักนิดหนึ่งสิ
อืม
อะไรนี่ ป๊อตโมเดิร์นด็อก
อ๋อเพลงพี่ป๊อต พี่ป๊อตร้องกับใครแล้วนะคะ
คือ
กับพี่บอยโก กับพี่บอยโก
บอยโก
พี่บอยโกศิยพงษ์ใช่ใช่เราจะเรียกย่อๆกันว่าพี่บอยโกค่ะ